ไปเที่ยวเมืองเลยกันนะคะ เราไปรับประทานเงาะกันอยู่ที่ตำบลเสี้ยว พื้นที่การปลูกเงาะเป็นลักษณะลุกคลื่นที่สภาพที่ราบลุ่มก็จะเป็นนาข้าว ส่วนบริเวณที่เป็นที่ดอนขึ้นมาก็จะปลูกเงาะนะคะ
นะคะอันนี้คือที่ตัดเงาะนะคะ
นี่ดิฉันกำลัง
อันนี้คือที่ด้ามจับ
เทคนิคสอยเงาะของดิฉันนะคะ
หยิบตรงนี้เลยใช่ไหมคะคุณ ตัดเลย
ใช่ค่ะ ตัดเลยค่ะ
มันทำไมไม่ขาดอ่ะ
ต้องเลือกกิ่งสิคะ
ขาดแล้วค่ะ เอามันไม่ลงอ่ะ
ได้ไหมคะ
ทำไมมันไม่ลง นี่
ก็มันติดอยู่กับอีกพวงหนึ่งค่ะ
มันคา
ตัดพวงนั้นเลยค่ะ ชึบ เรียบร้อย
เพื่อนดิฉันก็คอยสั่งการให้กำลังใจในการตัดเงาะนะคะ ส่วนที่นี่คือสวยมากนะคะ ทั้งเงาะทั้ง นักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาชมสวน ทุเรียนลูกนี้คือใหญ่มาก บอกเลยว่านางแบบกลุ่มนี้กำลังแคชเข้าสู่วงการบันเทิง ไปต่อกันที่เสวนาคาเฟ่นะคะ สามท่านนี้กำลังชมบรรยากาศอันงดงามของ สถาปัตยกรรมทางธรรมชาตินะคะ คือแบบ วิวที่นี่ก็คือหลักล้านนะคะ กาแฟแก้วละประมาณ 60-70 บาทนะคะ ส่วนวิว เกินเลยไปมากนะคะ เขาทำถึงจริงๆ ในวันที่อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสเราสมควรที่จะออกไปชม ธรรมชาติกันนะคะ และแถวนี้ก็รู้สึกว่า เหมาะมากที่จะมาจิบกาแฟแล้วก็ตอนเย็นก็ไปทานหมูกระทะกันค่ะ อันนี้ก็คือกาแฟของเขานะคะ เสวนาริมเขาค่ะ คือแบรนด์ของเขาแล้วดูวิวข้างล่าง สวยงามมากนะคะ คือแบบโพสต์ไปกี่ภาพถ่ายไปกี่รูปก็ไม่เพียงพอในหัวใจนะคะ อันนี้ก็คือมีดอกไม้ประดับเบาๆด้วยค่ะ ที่นี่ก็คือ ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็สู้นะคะ ก็คือออกไปถ่ายรูปกันฉ่ำเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การจิบกาแฟแล้วก็การชมวิวเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นของคู่กันมากๆสำหรับเรา หลังจากนั้นก็ลงเขามาค่ะ ลงมาจาก ไฮตากนะคะ
ภูเขาเยอะ
ลงจากไฮตากลงมาดูวิวบรรยากาศ ใครมาภูเรือก็แวะมานะคะที่ไฮตาก และก็ที่ภูเรือ
อ้อมเขาไปเรื่อย
แล้วก็พื้นที่ของจังหวัดเลยเนี่ยมีหลายพื้นที่มากที่น่าไปน่าท่องเที่ยวนะคะ
ร้านเสวนา
ระหว่างเส้นทางเราดูนะคะว่าการขับขี่ต้องระมัดระวังนะคะ สำหรับที่พักของเราคืนนี้ก็คือสำเภาทองดูวิว มองจาก รีสอร์ทที่พักกันนะคะ นี่ก็บริเวณหน้าถนนของที่พักก็จะมี ถนนเก๋ๆให้ทุกท่านได้ไปโพสท่าถ่ายภาพนะคะ ปิดจบของคลิปนี้ที่ดิฉันและเพื่อนสุดหล่อของดิฉันนะคะ ก็คือนาง กำลัง in love นะคะ ดิฉันก็รู้สึกอิจฉานางพอสมควรค่ะ